ทำไมแก้มใหญ่จังเลยอ่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง ไปญี่ปุ่นกันมา
โอ้ยเดือนที่แล้วไปหลายประเทศมากไปญี่ปุ่นมาด้วยถ่ายรายการด้วยครับดูมันเที่ยวครับผมแล้วก็ โปรเจกต์ของหนูด้วย
อืม
อืม
เรียกว่าไปทำงานดีกว่าครับ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่
พอ spoil ได้ไหมว่าเราไปญี่ปุ่นเราไปทำอะไรกันมาแบบเฮ้ย gen หนึ่ง gen สองไปกันยกทีมเลย
ของ
อืม
เอ๊ะ
เฮียพูดของเฮีย
มันพูดได้แล้วใช่ไหม <laughs> เริ่มสับสน
อ๋ออันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะรู้แหละเพราะทุกคนก็เดาเห็นเดามาอยู่ก็มีถ่ายรายการครั่บผมเดี๋ยวไปดูกันว่าถ่ายอะไรไปบ้างคอนเทนต์ไหน
ใช ถ่ายรายการโปโก้ส่วนของผมยังเป็นโปรเจกต์ลับอยู่ยังบอกไม่ได้ครับ
รับแค่ไหนเรา
รับตลอด
ลับแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่ครับคิดว่าทุกคนน่าจะพอเดาอ
อ่า
<laughs>
อกแต่ว่ายังไม่บอกครับ
อ๋อแล้วเป็นไงครับสนุกไหมรอบเนี้ยไปรอบนี้สนุกไหม
สนุกก็สนุกนะเพราะว่าแบบนานๆทีเราจะได้มารวมกันแบบเจนหนึ่งเจนสองอย่างเงี้ยครับปกติเราก็จะทุกคนก็จะเห็นผมอยู่กับเฮียทำงานกันไม่ผมคนเดียวก็อยู่กันสองคนแบบนานๆทีจะได้เจอเพื่อน
รวมแก๊ง ใช่ ใช่
อ๋อ
ครับ
ปกติไปด้วยกันแค่สองคนรอบนี้ไปกันเยอะหน่อยเนาะ
ใช่ก็ดูหนูสนุกนะ
<laughs>
ทำไม
happy ฮะ
หนูหัวเราะทำไมอันนี้คือมีความลับอะไรหรือเปล่า
ก็ <laughs> ไม่มีครับ
น้องมีน้อง
ไม่หนู ไม่หนูหัวเราะหัวเราะคือจริง <laughs> ไปกันสองคน แต่ครั้งนี้ก็ได้เจอ gen หนึ่งสองสามอะไรเงี้ยผมก็นึกถึงดูมันเที่ยวแบบสมัยแบบ
ใช่ ฮะไม่มีสามนะ
ไม่มีสามเหรอ
ไปแค่สองพี่ซี
มีหนึ่งกับสอง
ผมก็แยกไม่ค่อยออกแล้ว แต่เรา gen แรกครับ
แต่แยกนุ้นนี่ออกจากทุกคนนะ
หนู gen สอง
<laughs>
ไม่ได้อยู่ในใจเฮียหรอ
ถ้าอยู่ในใจเฮียก็ gen หนึ่ง อายุเท่ากัน
หมายถึง
เออช่างมันเถอะครับ
แบบ
ครับ
แก้มป่องแล้วล่ะเมื่อกี้ไหนมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างไหมที่แบบเอ้ยทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
แก้มป่อง
เอาเฮียก่อนมีความลับอะไรของนุนิวที่แบบน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังหน่อยรอบนี้
ความลับของเฮีย ถ้าความลับ
ความลับที่เราไม่เห็นอะที่ทุกคนไม่ได้เห็น
ถ้าทุกคนไม่เห็นเราก็จะไม่บอกครับผมเพราะว่ามันยังบอกไม่ได้
ทำไมอะพี่ซีแชร์ความน่ารักของนุนิวในทริปนี้หน่อยสิ
ถ้าในทริปนี้ เลิศ
แค่นี้
แค่เนี้ย เราได้รู้แค่นี้เอง
แค่นี้
แน่นี้
<laughs> แค่เลิศ
นิยามคำว่าเลิศ
ทำไมเขาไม่ทำอะไรที่มันเลิศ
เขาไปทำอะไรที่มันเลิศ ทำอะไรที่มันเลิศหนู
หนูก็ไม่รู้คำถามเฮีย
ถ้าผมรู้สึกว่าถ้าทริปนี้ที่เห็นแบบชัดๆเอาแบบจริงๆคือเรารู้สึกว่าหนูได้ happy ฮะเจอ gen สองเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่เป็นกลุ่มได้แบบ enjoy แล้วก็มีความสุขกันอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติทำงานก็ทำงานคนเดียวอยู่กับเฮียอะไรเงี้ยได้เจอ gen สองก็รู้สึกแบบ อู้อะไรเงี้ยดูสุขใจมีความสุขอะไรเงี้ย
อ่าไหนเล่าหน่อยสิมี moment ไหนของเฮียทริปนี้ที่ประทับใจบ้างน้องนิว
ชอบที่เฮียกินเยอะครับ ปกติเฮียไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่ว่าทริปเนี้ยเฮียกิน
ใช่เพราะว่าเวลาเราไปต่างประเทศเราต้องกินฮะเพราะเราไม่กินเราก็จะไม่มีความสุขที่ไปใน
อ๋อ
กลับมาก็เลยตุ๊บป่องเลยครับ
แต่ละมื้ออะไรเงี้ย
เออ
เออ
ทริปที่ไปทานเนื้อกันใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมร้านอาหารที่ไทยกันอะ
ตุ๊บป่อง เยอะอะเยอะมากกินเยอะมาก
เออทำไมราคามันพุ่งพรวดไปขนาดนั้น
โหอันนั้นแต่อันนั้นคน มาเป็นราคาแบบ
เอ้ยมีคนอื่นด้วยครับมีคนอื่นเราไม่ได้กินแค่กันเอง
บินรวมทานทั้งหมดครับ
เออ
เอากันเล่น
แต่ก็แพงอยู่ครับ
เออ
เป็นแบบทำทานกันเยอะอ่ะสไตล์แบบดูมันดิคือกินเยอะมาก
ใครกินเยอะสุด
ๆใช่
ใครกินเยอะ
วันนั้นหนูไม่น่าจะค่อยเยอะวันนั้นหนู
ไม่ใช่ผมวันนั้น ผมแบบพยายาม
หนูรีบแก้ตัวกันเลยนะ
ผมพยายามตอนนั้นพยายามคุมอยู่เพราะว่าวันรุ่งขึ้นมีถ่ายงานครับมีถ่ายงานแยกครับก็เลยแบบไม่ได้ต้องกินน้อยๆครับแต่พี่ๆอ่ะกินเยอะครับ
อ๋อไม่ใส่งาน อืม
จุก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 
ทุกคนเลยโดยเฉพาะแบบ
แล้วเราต้องกลับไปอีกรอบไหมร้านเดิมให้เฮียเลี้ยง
ไปร้านใหม่ดีกว่าเราจะได้ไปลองอะไรอร่อยๆโอเค
งั้นเอาร้านที่แพงขึ้นครับ
ฮะฮะ
ดีมาก
นะ
เก่ง
เก่ง
เอาร้าน
มา
มาก
เอาร้านเอาแพงเลยเฮียเลี้ยง
ก ถ้าไม่มีตังค์ก็อยู่ล้างจานที่ร้านด้วยกัน
ไม่ก็ให้เฮียล้างไปหนูก็กลับไปนั่งรอใช่
ใช่ไหมได้นี่ครับ
เพราะว่าเฮียฟิตหุ่นมาแล้วเฮียก็ต้องล้างจานได้
เฮียก็ล้าง
เฮียนะฟิตหุ่นมาแล้วหนูดูไหม
อืม
อืม
เปิดให้ดูเลย
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างอัปเดตหน่อยสิข้ามฟ้าไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ข้ามฟ้าก็ล่าสุดเมื่อวานครับเพิ่งถ่ายคิวที่
แปด
8ใช่คิว8ครับก็รู้สึกว่า ถ่ายยากทุกคิวเลยตั้งแต่คิว 1ถึงคิวที่8นะครับคือแบบคิวหนึ่งอ่ะจริงๆเราถ่ายได้
จริง
ซีนไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าคือถ่ายละเอียดมากแล้วก็ยากด้วยครับ
ใช่ครับ
หลังจากนี้คือ ก็ถ่ายเรื่อยๆเลยครับลุยถ่ายเรื่อยๆเลยยาวๆเลยครับ
อืม
แต่ละซีนใช้คำว่ามหากาพย์ได้เลยแบบโห โอเคลุยอะไรเงี้ย
เรียกได้ว่าแบบว่าสมกับที่เป็นแฟนเราคอยแน่นอน
อืม สมแน่นอนครับ
จริงๆจริงๆผมบอกเลยว่าตั้งแต่8คิวที่ถ่ายมา สมแน่นอน <laughs> เพราะว่าภาพสวยมากแล้วโลแต่ละ location แต่ละโลอะไรเงี้ยมันเป็นโลใหม่ๆที่ทุกคนแบบอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยบาง
อืม
location ก็เป็นเรื่องเราที่ถ่ายทำแบบที่แรกอะไรเงี้ย
ใช่ครับถึงเป็นซีนเล็กๆก็คือละเอียดมากๆอยู่ดีครับ
ฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้หน่อยสิ
อืม
ฝากทุกคนรอดูด้วยนะครับข้ามฟ้าเคียงเธอพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับใช่เป็นซีรีส์ที่แบบตั้งใจมากๆเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆจริงๆครับ
ใช่ครับก็ฝากติดตามแล้วก็ทุกครั้งที่เราถ่ายก็จะมีเล่นเทรนแล้วก็ปั่นเทรนมาพูดคุยสนุกกันได้ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับรับรองว่าสนุกแน่ครับ
อืม
ถามอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้มันใกล้เทศกาลสิ้นปีแล้วเนาะ
ครับ
สิ้นปี
เฮียเขาก็รวยจากซูเปอร์ซันมาเยอะอ่ะหนูอยากได้อะไรไหมลูก
จริงหรือเปล่า
หนูอยากได้ธุรกิจซูเปอร์ซันทั้งหมด
อ้าวหนูไม่ได้เป็นอยู่เหรอ
เอา
ขอสิขอ pop-up store สักแบบสักเมืองหนึ่งไหม
เอาไปตั้งบ้านหนูเลย ตั้งทำไมนะ
หนูขอสมบัติ
สมบัติอีกแล้ว
สมบัติ
เราอีกหน่อยเราจะบีบคอแล้วก็แบบกรีดออกมาเอาสมบัติอยู่ไหนเอาสมบัติมา
ก็ทำอยู่นะทุกวันนี้ <laughs> ขอสมบัติครับ
เอาสมบัติ
อยากได้สมบัติ
ให้เขาเซ็นยกมรดกให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ โอเคงั้นเดี๋ยวพวกพี่จะไปรอดูว่าเฮียจะเซ็นให้เมื่อไหร่
อืม
สมบัติพอมันนึกถึงมันเหมือนย้อนยุคอยู่นะหนูยุคเก่ามาก
มรดกไงสมบัติครับ
มรดกอ่ะมรดกสมบัติ
ก็ถ้าเฮียยกตัวเองให้หนูไปก็จบแล้ว
ก็ไม่ค่อยจะมี เอ้า เฮีย มีมูลค่านะเหรอหนู
ก็มากนะ
เท่าไหร่
ก็มากกว่าสมบัติอยู่ครับ
มากกว่าสมบัติหาค่าไม่ได้ครับผม
เออ
ยกตัวเองให้เลย
เอออ่ะสรุปยกให้ใช่ไหมคะ
<laughs>
หนูยกไหวไหมล่ะตอนนี้เลยมายกมา
ไม่เอาน่ะ
เออสรุปขอซูเปอร์ซันกับตัวเอาไหมเอาตัวเจ้าของไหม
<laughs>
บอกเร็วสุดท้ายแล้วเอาไหมเอาเจ้าของไหมหรือว่าเอาแต่ธุรกิจอย่างเดียว
พี่เขาขยี้นะ
อ่ะ
ก็เอาเจ้าของไปยืนขายของให้เราไงเรา
เอา
ใช่ไหม
เจ้าของไปใช้ไง
อ๋อ เอาครับเอาตัว
อ่ะ
เอาไปใช้
เจ้าของด้วยเพราะว่าถ้าเราได้เจ้าของเราก็จะได้สมบัติ
โอเค สรุปว่าคือได้หมดทุกอย่าง
ใช่
โอเคค่ะ
ขอเงินเดือนด้วยนะ
<laughs>
เลี้ยงข้าวพอแล้วพี่ที่อยู่ได้
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั
ค่ะ
บ
รับ
ใช่เราก็ให้เขายกให้เราแล้วก็ให้เขาไปทำงานให้เราไง
แล้วหนูนอนอยู่บ้าน
น้องก็ไม่ต้องทำงานน้องนั่งเฉยๆอ่ะอินเสิร์ตลูก
เขาคิดเหมือนกันเลยครับ